ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายจตุพล ดอกมะสังนะครับ คนที่สองชื่อนายเฉลิมพงษ์ กินตาวครับผม
ครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอการสอบสมรรถนะที่สองนะครับ งานจัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศนะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอการสอบสมรรถนะที่สองนะครับ เกี่ยวกับสารสนเทศโปรแกรมฐานข้อมูลนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราเข้าโปรแกรม ดี บี Browser นะครับ เมื่อเราเข้าโปรแกรมแล้วนะครับ ให้เรากด New Database นะครับ เพื่อสร้างฐานข้อมูลนะครับ เลือกไดรฟ์ที่ต้องการจัดเก็บนะครับ ผมเลือกว่าได้ได้ได้ดีนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์นี้นะครับ ตั้งชื่อว่า แอล หนึ่ง นะครับ เมื่อขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เรากด Cancel นะครับ จากนั้นก็ไปหน้านี้นี้นะครับ เราจะมาทำการเขียนตารางก่อนนะครับ มีทั้งหมด สี่ ตารางนะครับ อันนะครับ อันนี้เราก็เขียนโค้ดของตารางที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ตารางที่หนึ่งมีชื่อว่า Data นะครับ เรากำหนดตัวแปรถึง Position นะครับ ส่วน สาม ตัวแปรข้างล่างนะครับ จะเป็นตัวแปรพิเศษ ซึ่งจดให้มานะครับ พอเขียนโค้ดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏตารางนะครับ
ครับ พอเขียนตาราง พอเขียนโค้ดเสร็จนะครับ ก็จะแสดงตารางที่หนึ่ง แต่ยังไม่มีข้อมูล เพราะเราจะใส่ข้อมูลที่เชื่อมโยงกับตารางทีหลังนะครับ ตารางแรกจะเป็นข้อมูลพนักงานนะครับผม
อันที่สองนะครับ ตารางที่สองของเราจะให้ชื่อว่า Data Food นะครับ พอ Food ไอ ดี ถึง Pick จะเป็นตัวแปรทั้งหมดนะครับของตารางนะครับ อันนี้เราก็เขียนโค้ดเสร็จแล้วนะครับของตารางที่สอง
ครับ พอเราเขียนโค้ดของตารางที่สองเสร็จแล้ว จะแสดงตารางที่สองข้อมูลเราจะใส่ทีหลังเช่นเดียวกับตารางที่หนึ่งครับ
นี่นะครับ เมื่อเราเขียนตารางครบทั้ง สี่ ตารางนะครับ เราก็ใส่ข้อมูลในตารางนะครับ อ่า เราจะใช้คำสั่ง insert into นะครับ ไปที่ตาราง data แล้วก็ใส่ตัวแปรที่เป็นคอลัมน์ของตารางแรกนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลตามโจทย์ตามตารางที่เขาให้มาเลยนะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะปรากฏในตาราง Data นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือข้อมูลปรากฏแล้วนะครับ อันที่สองก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อตารางเป็น Data Food และเปลี่ยนข้อมูลตามโจทย์ที่ให้มานะครับ ข้อมูลก็จะปรากฏนะครับ แบบนี้นะครับ อันที่สามก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนชื่อตารางเป็น Data Goods นะครับ ข้อมูลก็จะปรากฏแบบนี้นะครับ อันที่สี่ก็เปลี่ยนข้อมูลเป็น Data Order นะครับ จากนั้นก็ใส่ข้อมูลตรงนี้ เหมือนตามที่โจทย์ให้มานะครับ ก็จะปรากฏแบบนี้นะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาทำตามโจทย์ที่เขาให้มาสามข้อนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้เราก็เขียนโค้ดตามที่โจทย์ต้องการนะครับ โจทย์ต้องการแค่รหัสพนักงาน ชื่อ แล้วก็เพศนะครับ เราก็กำหนดแค่นี้นะครับ รหัสพนักงาน ชื่อ นามสกุล แล้วก็เพศนะครับ เราเอามาจากตาราง Data นะครับ เป็นตารางแรก แล้วก็ผลการแสดงของตารางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีรหัสพนักงาน ชื่อ นามสกุล แล้วก็เพศนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตารางที่สามที่โจทย์เขาต้องการนะครับ จะมีรหัสพนักงาน ชื่อพนักงาน โบนัส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีหัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เงินเดือนที่เขาได้นะครับ อันนี้คือโค้ดนะครับ เราเขียนโค้ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะปรากฏตารางแบบนี้นะครับ ที่โจทย์เขาต้องการนะครับ เพราะผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ